พบกับบรรยากาศฝนตกที่น้ำไห้น้ำหนาเฮาครับ ฝนตกลิ้นครับมื้อนี้สองมื้อแล้วครับพายุเข้าสองสามมื้อแล้ว นะครับ บรรยากาศ พากันไปยาม ทัวครับ กับพรานหนุ่มเฮาครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
บ่เห็นหน้าเห็นตา
วันนี้เขาจะพากัน ไปยาม ยังก่อนล่ะ
ทัว
ทอใส่ถุงไว้เนาะครับ ไปกันเลยครับ
ครับ เออครับ ครับฝนตกยังยัง ฟังกันเลยครับ
ไปหน้าฝนตก
อากาศน้ำท้องไร่ท้องนาเฮานี่แหละครับ พาพยายาม ทอบังครับ เอาเอาดางตรงทอเข้าไป มาหอดมาถึงแล้วครับพี่น้อง พามายาม
ไปเบิ่งกันเลยครับว่าสิมันหรือบ่มัน
หากินตามภาษาลูกอิสานเฮานี่นะครับ ยามทางหน้าครับ
โอ้
โอ้มีบ่เบิ่ง เทลงเบิ่ง เบิ่งนำกันครับมันบ่พอได้อยู่ได้กิน พอได้อ๋อได้อู้อยู่ครับ
โหด <laughs>
นี่นะครับ
โอ้ย
พอได้อ๋ออยู่ครับ
พอแล้วมายามเลยบ่เช้านี่
ต่อมายามไปเที่ยวนั่นเลย บรรยากาศกับฝนตกลิ้นครับผม ข้างนี้ก็จะเป็นห้วยหน่อยครับ ผ้าย่างเบิ่งห้วยหน่อย น้ำไหลบ่ มันตรงไห้ตรงหน้า ย่างเบิ่งห้วยหน่อยครับ โอ้ น้ำก็ไหลอยู่ครับ กอหน่อไม้ก็มี นะครับ น้ำห้วย น้ำไหลครับน้ำห้วยก็ไหล น้ำให้นาก็ไหลพุ่น ครับ เบิ่งบรรยากาศฝนตกครับเบิ่งน้ำมันให้น้ำหนาครับ ครับอีสานบ้านเฮา เฮ็ดขั้นเบ็ดไปซะแนะครับฮอดฤดูกาลน่ะ ล่นสิครับเราแล้วก็มาล่น
น้ำเจ็ด น้ำเจ็ด
เฮ็ดเบ็ดใส่
ร้อยกว่า
เดี๋ยวผู้หลังบ่
อืมงานเจ็ดสิบ
มันต้องให้ท้องหน้าเฮาก็สิประมาณนี้แหละครับ ฝนก็ตก แล้วเรียบร้อย เรียบร้อยครับล่นแล้วก็ไป ยักหมากใส่ตัวครับ นี่ครับก็บรรยากาศฝนตกลมว่อยๆ
ตอนเดือนที่สองก็
<laughs>
ประมาณเดือนที่สอง
ครับ
แปดสิบ นะ ประมาณแปด
พบกันใหม่คลิปใหม่คลิปหน้าครับผม
ตัวนี้แหละ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ตัวนี้จะผัด